ก้านงอครับ
ทำไง
นี่ไง
เฮ้ย
อัดดิครับ
อัดยังไงอัดแบบเอาเข่าอัดนั่น
ไม่ใช่ดิอัดเลย
นี่
ลูกค้าบอกว่าพี่จัดงบประหยัดให้ผมหน่อยได้
มันได้จริงๆอ่ะ
เอ้ยได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้ ผมไม่ค่อยมีตังค์ครับพี่ ได้เลยน้องพี่จัดให้แบบงบประหยัดใช่ไหม เราคุยกันแล้วนะเราทำข้อตกลงกันแล้วเดี๋ยวผมจัดให้
เห็นกันไหม
เดี๋ยวผมดัดให้ตรงเปี้ยเลย
เห็นไหม
ปึ๊บ ปึ๊บ
จำตอนแรกได้ไหม
จำตอนแรกได้ปะ
เฮ้ยแม่งตรงน่ะ
อีกหน่อยนะ อีกหน่อยนึง
เฮ้ย
เดี๋ยวเอาใหม่แป๊บหนึ่ง
ใช้ได้ป่าวะ
ก็เราคุยกันแล้วกับลูกค้าใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวผมจัดให้ไม่อยาก วิธีสามัญประจำบ้าน เอาพลาสเตอร์แปะ
เอ้ย
แล้วแผลก็หาย เคยได้ยินเปล่า
อ่า ลื่นได้ยี่
นี่ ไป ประกอบ <laughs> ฝากก็ด้วย
เออ